สบายดีพี่น้องสุภุสุคนมื้อนี้มาเข้าคลิปกับไอ้ต้อยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องวัสดุสุพนเด้อจ้าวันนี้น้องต้อยจะมากิน ข้าวเปียกกับน้องพร
มากินกันเลยพี่น้อง
ไปซื้ออยู่ตลาดมาไปเมื่อเช้าเลยไปซื้อเครื่อง
โอ้ยฮ้อน
ฮ้อนๆเลย กินข้าวเปียกเด้อ
เอาเลยจ้า
โอ้ยเป็นตาแซ่บหอมแท้เนาะ
พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ กะปิก็กัดบ่ง่ายนะ กับสิกัด
อืมแซ่บ
แซ่บบ่
มาได้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ
แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคน
ๆอืม
แซ่บเนาะ
ครับ ข้าวเปียกหมูกรอบ
หมูกรอบก็จนประกอบเลยแล้วใส่น้ำมันโดนละ
กระดอกเพชรพี่น้อง อืม อ่ะเผ็ด
แซ่บๆเลยจ้า
ป้าเผ็ดอันนี้เผ็ดอีหลีนะต้อย
อืม
บักไง
เบิ่งจะหน่วยไหม <laughs> น้ำหน่วย
ถ้าเผ็ดต้องหอดปนกันเลย
แซ่บ
มาตะแขกเจอทำอิฐของพรละพี่น้อง บ่เคยมาตะแขกอ่ะ อาก็เคยเลาะตลาดตะแขกแล้วต่อยพาเลาะ
เนาะมันเศร้าเนาะ เราตลาดละสาม
รอตลาดตะแขกครั้งแรกของชีวิต
อืม
แซ่บพี่น้อง
ชีสซาบเลยนะกันหมักเผ็ดนะ
ทั้งเพชรทั้งฮ้อนเนาะ
อืม เข้ากันเลย อากาศก็ร้อนนะนั่นนึง แต่ว่ามีลมเนาะเย็นๆใช่
เย็น
สวยๆวันนี้น่าจะร้อนเบิ่ง แซ่บ
ฮ้อน
แซ่บแล้วข้าวเปียกอาหารนี่
อืม
เนาะ
แซ่บมัน
อันน่าปรุงซะนี่แต่กันมากินแซ่บเลย
ข้าวต้มน้ำแซ่บอยู่แล้วเนาะ
อืม บางห่านบ่แซ่บเด้อ
แม่นล่ะ
เขาปรุงทำไมก็ได้บ่แซ่บ นี่เขาปรุงมีแต่ใส่น้ำตาลนี่พี่น้อง ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา ใส่น้ำซอสมักเล่นเนาะ น้ำนั่นแล้วก็แล้ว ว่าเขาปรุงใส่ถุงเนาะ
อืม
เขาบ่ฮู้ว่าบ่คือเขาปรุงใส่ถ้วยนะเพราะว่าเขาใส่ปรุงแล้วมาใส่แล้วก็พอดีเลย
น้ำเขาจะต้มใส่กระดูกปกติ
อืม
มันก็เลยนัว โอ้ยเผ็ด
เข้าป่าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ จอหน่อไม้ลายเด้วานเลย
เว้ยที่มาว่านเนี่ยบ่
น้องอนุช
แซ่บๆพี่น้อง ลมบ่มาเลยแบบนี้
ฮ้อน เปียกแล้ว
อยู่ทางหน้าเฮือนกับตอนแรงบัด จังห่มเนาะ ตอนเช้าๆบัดแดด
ถ้วยหนึงเกือบบ่หมดพี่น้องเอ้ย
บักหลายฮะสิบพัน
สิบพันกินถ้วยหนึงยังบ่เบิด
แต่พ่อคนจะเก่าหันละลายเลยแซ่บ
อืม เบื้องคนก็คือสิเฮ็ดแซ่บนะก็ซื้อหัน
มาอยู่พี่ก็ม่วนอยู่พี่น้องอะม่วนก็อยู่เฮือนตัวเองเนี่ย ก็อยู่เฮือนตัวเองกินข้าวอะกินแต่กับหลานบ่จะกินผู้เดียว มาพี่นี่มีเอื้อยเขานำ เหมือนพี่
เห็น อิ่มมากินมากินมากอะ อืมเอาไหลสอน
อ๋อ
เพราะอะไร
ยังบ่หลายเนาะอืม เอาจากคลิปนี้พรกับจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้ะพี่น้อง จะได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพรสาวลาวด้วยจ้ะพี่น้องแล้วก็ช่อง เอื้อย
น้องต้อยขมวนเลยจ้า
น้องต้อยคำมวนด้วยจ้า
บาย
จะได้ก็เป็นกำลังใจพรในคลิปต่อไปด้วยจ้าบ๊ายบาย